สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลง สูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับซึ่ง เดินต่อมาสองงวดแล้วนะครับงวดนี้ก็ได้แต้มสามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามต่อกันนะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน นะครับ ต้องการ สมัครสมาชิกช่องนะครับไลน์ ไอ ดี นี้เลยนะครับเดี๋ยวจะรับสูตรดับแล้วก็สูตรเด่นนะครับเดี๋ยวผมให้สูตรเด่นใหม่ๆไปด้วยนะครับ แต้มรวมสองตัวล่างนะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้แต้มสามนะครับก็เดินต่อนะครับ สูตรที่สองนะครับได้แต้มสามนะครับเดินต่อนะครับ สูตรที่สามนะครับ ได้แต้มสามนะครับ เดินต่อนะครับผลออกแปดห้า สูตรที่สี่ก็ได้แต้มสามนะครับ ผลออกแปดห้านะครับ ส่วนสูตรที่ห้านะครับ ก็ได้แต้มสามนะครับ ผลออกแปดห้านะ ทั้งห้าสูตรนะครับเดินต่อหมดเลย ถูกต่อเนื่องมา สองงวดสามงวดนะครับ สองสามงวดแล้ว เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับเดินมาร้อยกว่างวดทั้งห้าสูตรนะครับ คลิปที่แล้วผมได้ลงเลขเด่น ล่างไปเรียบร้อยแล้วนะ ล่าง ล่างก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามสูตรนี้นะครับ ก็เดินต่อทั้งสามสูตรนะครับ ล่างทั้งสามสูตรที่ลงไปก็เดินต่อทั้งสามสูตรนะ ผลที่ออกมาก็คือแปดห้าสรุปให้ก็คือแปดห้านะครับ ได้แปดห้าเป็นงวดที่ สามนะครับที่ผมให้สองตัวล่างถูกไปนะครับสามงวดรวด เดี๋ยวชุดพวกนี้เดี๋ยว อ่านี่นะฮะ แต้มรวมสองตัวล่างนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงชุดนี้ให้นะครับ เนี่ยผม ก็คือ ที่บอกไปเมื่อกี้นะ หนึ่งสองสามเดี๋ยวชุดพวกนี้เดี๋ยวผมประกบให้สรุปอีกเวลาที่สรุปไปนะครับ ก็คือเดินต่อหมดนะครับ ออกแปดห้านะครับ แต้มรวมสามแต้มนะครับที่เอามาเทียบกันไม่มีเก้าผมก็ใช้สองส่วนนี้ตัดนะครับ อ่าส่วนไอ้ ได้หนึ่งสองสามหนึ่งสามก็เลขดับก็ ติดดับเลขสองอยู่ด้วยนะครับดับห้าถึงสิบปียังไม่เคยหลุดนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่า แล้วก็ เดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้นะครับผมจะลง ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ จบวิดีโอนี้ก็จะเป็นชุดนี้นะ อ่าชุดนี้ก็คือหลักสิบหน่วยบนนะครับผม ให้เด่นเจ็ดสองกับเจ็ดสามนะครับผลออกสองเจ็ดก็ผ่านนะครับ ก็ผมจะลงสามสูตรนี้ต่อนะครับ เป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วครับสองสูตรนี้ อ่ะแล้วก็สูตรนี้ผมลงมาเสริมให้นะครับ ก็เดินต่ออีกทั้งหมดชุดกันเลขเจ็ดก็คือออกสองเจ็ดนะครับส่วนสูตรเสริมพวกนี้ก็เดินต่อหมดนะครับ ทุกสูตรสิบหน่วยบนนะครับทั้งหมดผมลงไปก็หลายสูตรอยู่นะครับถูกทุกสูตรครับไม่มีสูตรไหนหลุดนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้นะ อ่าหลังจากนี้ก็จะเป็นชุดนี้ แล้วก็ชุดพวกนี้นะครับชุดนี้เดินมา หกงวดรวดนะครับ ตามสูตรทั้งหมดนะครับอย่างส่วนนั้นผมไม่เอามานะครับก็ลงช่องไปเหมือนกัน งวดนี้จะเป็นงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่ถูกนี่เป็นงวดที่หกนะครับ อันนี้งวดที่สามนะครับรู้สึกก็จะเป็นงวดที่สามแล้ว ต่อเนื่องกันมานะครับถูกทุกสูตรนะครับ อ่ะ ส่วนคนที่ไม่ถูกนะครับก็ก็สู้ต่อไปนะครับสูตรเดินต่อแต่ว่าเราไปจับเลขไม่ถูกเองนะครับ อ่า สูตรลงไปทั้งหมดประมาณหกสิบสูตรนะครับของผมคลิปที่แล้วผมไม่ได้ลงเยอะหกสิบสูตรแต่ว่าก็คือถือว่าประมาณเลยแหละ ผิดที่หลุดไปไม่เกินสิบสูตรนะครับ ถูกประมาณห้าสิบสูตรนะครับ อ่าสูตรใหม่ๆเดี๋ยวจะทยอยลงให้ด้วยนะครับ หกสิบสูตร หลุด ถ้าหกสิบสูตรตัวหกถูกทั้งหกสิบสูตรก็คงจะดีนะแต่ว่ามันมันยากผมต้องบอกว่า เออถ้าผมลงสูตรแค่ห้าหกสูตรสิบสูตรเนี่ยมันคงจะโอกาสหลุดตั้ง ผมว่ามันก็น้อยนะ แต่ว่าเราจะไม่มีตัวตัวเทียบไปสินะครับ เราไม่มีตัวเทียบสูตรเด่นว่า เลขที่มาชนกันคืออะไร ผมก็เลยเลือกสูตรที่ว่า หลายๆสูตรมาเทียบให้นะครับเราจะได้เลขเด่น เยอะขึ้นและประกบกันเหลือเหลือชุดเด่นที่น้อยลง ประมาณนี้แต่ทุกสูตรนะครับมีโอกาสเดินต่อทั้งนั้นและทุกสูตรก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องปกติ ถ้าใครไม่ต้องการให้หลุดเลยทั้งหกสิบสูตรก็ ผมไม่ได้ว่านู่นนี่นั่นไปดูช่องอื่นได้เลยครับ ถ้าหกสิบสูตรไม่หลุดเลยนะ ไปดูช่องอื่นได้เลยช่องผมหกสิบสูตร ผมยืนยันให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มด้วยว่าจะต้องมีการหลุดทุก ทุกงวด นะครับทุกงวด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จะหลุด ห้าสูตรสิบสูตรแต่ไม่เกินนะไม่เกินสิบสูตรของผมอะ หกสิบสูตรจะหลุดไม่เกินสิบสูตรแน่ บางสูตรบางบางวันก็หลุดแค่สองสามสูตรอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมบอกเลยการันตีได้เลยว่า ถ้าลงระดับหกสิบสูตรเนี่ย ถ้าไม่หลุดเลยเนี่ยผมยก อะไรให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในในสูตรเนี่ยในสูตรของผมอะ จริงผมมีสูตรหลายร้อยสูตรเลยนะครับแต่ผม บางทีก็ เยอะเกินไปไม่อยากลงให้พวกเรา ต้องมาเทียบมันเยอะจัดอะนะ อย่างที่ผมเสริมเสริมให้เห็นเนี่ย ชุดพวกเนี้ย เนี่ยชุดพวกเนี้ยที่ผมเสริมเนี่ย นี่ผมมีประมาณที่แบบนี้นะผมมีประมาณสักยี่สิบสูตรนะนะ เนี่ย แบบเนี้ยที่ไม่เคยหลุดอะรวมๆประมาณยี่สิบสูตรนะฮะ ผมบอกว่าถ้าสูตรไหนที่ผมลงช่องไปถ้าหลุดปั๊บ ผมจะเปลี่ยนทันทีเอาสูตร พวกเนี้ยลงมาเสริมทันทีนะครับ เอามาเสริมทันทีเลย ผมไม่ได้บ้าลงสูตรนะครับ คือผมไม่ได้เป็นคนที่ว่าแล้วก็ ผมไม่ได้เล่นด้วยนะ <laughs> ผมยังขำตัวเองเลยบางคนบอกว่าทำหวยถูก มาตลอดเลยบางคนที่เขารู้จักผมหรือว่าคนบางคนในช่องก็ ทำไม น่าจะรวยได้ละ ผมไม่ได้เล่นนะครับ ผมไม่ได้ซื้อตลาดกันผมไม่ได้งวดนี้อย่างเช่นมันออกเนี่ย อ่า ออกอะไรเนี่ยสองสองเจ็ดเนี่ยแปดห้าเนี่ย ผมไม่เล่นสักบาทเลยนะบาทเดียวผมก็ไม่ได้เล่น นานทีผมถึงจะได้ลงอ่ะคิดอยากจะเล่นก็ ซื้อร้อยสองร้อยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย โอเคนั้นเองงวดก่อนหน้านั้นก็ งวดที่ออก หกแปดเจ็ดอ่ะ ผมลงทุนสลากไว้ใบเดียวรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยเล่นนะครับ <laughs> นานๆผมจะเล่น เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดว่าเออ ผมทำสูตรสูตรหวยละ หวยทำถูกแล้วจะรวยมีสูตรหวยเยอะไม่ใช่นะครับผมไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยเล่นหมายถึงว่านานๆทีเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เล่นก็เล่นน้อยด้วยร้อยสองร้อยเต็มที่ สูงสุดเคยเล่นสามร้อยครับ อ่าเคยเคยเคยลงเล่นสามร้อยสูงสุดนะ อันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ได้เล่น วันนี้ไม่ได้เล่นสักบาทหนึ่งเลย ผมมาแบ่งปันกันถามว่าลงช่องแล้วผมชอบลงช่องมาแบ่งปันกันแค่นั้นเอง ไม่ใช่ได้อะไร แต่ละคลิปวิดีโอเนี่ยค่าปากกาสองด้ามยังไม่ได้เลยครับเงิน <laughs> เนี่ยปากกาพวกเนี้ยเอาสองด้ามเนี่ย ผมยังไม่ได้เลยได้คืนเลย <laughs> เอาจริงๆอ่าไม่ได้พูดเล่นนะจริงๆ อ่าผมก็ทำช่องเล็กๆไม่ได้ช่องใหญ่โตอะไรไงอ่าแบบผมเอาเอาแค่ความสบายใจของผมอย่างเดียว อ่า นะนี่ก็เดินต่อหมดนะเดี๋ยวผมมาแชร์แบ่งปันกันอะไรที่มัน มันเดี๋ยวผมจะมาเสริมให้บางทีสูตรมันมีสูตรเยอะแยะที่ผมจะเลือกคัดมาเสริมว่า มันน่าจะเป็นไปได้ประมาณไหนอย่างสองสูตรเนี้ยที่ผมมาเสริมเหตุผลของผมก็คือว่า ไอ้สูตรหนึ่งสองสามเนี่ยมันมีโอกาสมานะครับที่ผมดูจากหลายๆสูตรของผมแล้วแล้วก็นะ ผมผมก็เลยเอามาลงเพื่อ ให้พวกเราอะไปพิจารณาชุดศูนย์หนึ่งสองสามเข้าใจปะ เนี่ยให้มีความเข้าใจด้วยนะครับ ผมคัดมาก่อนแล้วเนี่ยพวกเนี้ย คัดจากสูตรที่ว่าผมมีอยู่อะ ว่าผมสมควรจะเอาลงสูตรไหนมาเพื่อมาเทียบกับสูตรเด่นที่ผมลงไปทางช่องแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าผมมีเวลานะผมจะนั่งคัดให้อยู่ตลอดแต่ถ้าผมไม่ค่อยมีเวลา ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้วิเคราะห์เชิงลึกกันนะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูตามชุดนี้กันต่อนะ อ่าชุดแต้มรวมนะ วิธีการทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลย สูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันสามครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สอง สองครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลัก ร้อยท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองสามครั้งบวกเก้าเก้าคงที่นะครับ สี่กับศูนย์ได้สี่สี่กับหกได้ศูนย์ เก้ากับเจ็ดได้หกหกกับแปดได้สี่สี่กับเจ็ดได้หนึ่งหนึ่งกับสามได้สี่สี่กับศูนย์ได้สี่สี่กับหนึ่งได้ห้ากับเก้าได้สี่นะครับได้สี่ตัวแรกบวกสองนะ สี่บวกสองได้หกงั้นบวกหนึ่งนะครับได้สี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองได้หกนะครับแต้ม อ่าแต้มก็คือออกสี่สองก็คือแต้มหกนะครับก็คือ นะ โอเคนะครับสุดเรื่องที่ผ่านมาก็ได้สามนะครับต่อมาสูตรที่สองนะ สูตรที่สองใช้หลักพันหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักหน่วยสองครั้งหลักหน่วยใต้สองตัวหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วย หลักหน่วยหน้าที่สองสามครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกค่าคงที่ศูนย์กับศูนย์ได้ศูนย์ได้ศูนย์หกกับแปดได้สี่สี่กับเจ็ดได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับหนึ่งได้สามสามกับหนึ่งได้สี่สี่บวกหกได้ศูนย์นะครับ จากนั้นก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้มาบวกสองแล้วบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดนะครับได้ ได้แต้มหกนะครับออกสี่สอง แต้มหกนะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็นี่เลยนะครับในแต้มสามนะครับหกแปดห้า ต่อมาสูตรที่สามนะครับ สูตรพวกนี้เดินต่อมาสามสี่งวดแล้วนะ เดินต่อเนื่องกันมานะที่ลงช่องอ่ะ สามสี่งวดแล้ว จำไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นกระดาษใบพวกนี้ไม่เคยต่ำแต่สามงวดนะครับ กระดาษใบพวกเนี้ย ก่อนที่ผมจะมาลงในสมุดอ่ะ สูตรที่สามนะครับ ใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นสองครั้งหลักร้อยสามครั้ง หลักหน่วยหน้าที่สองสองครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วย ท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักสิบท้ายที่สองสามครั้งบวกเก้าค่าคงที่ ศูนย์กับสองได้สองสองกับสามได้ห้าห้ากับสองได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับหกได้แปดแปดกับเก้าได้ได้เจ็ดบวกผิดละ สองกับห้าได้เจ็ดเจ็ดกับสองได้เก้าเก้ากับสี่ได้สามสามกับหนึ่งได้สี่สี่กับหกได้ศูนย์ได้เก้านะ จากนั้นบวกหนึ่งมันสามครั้งแล้วก็บวกสองแล้วบวกหนึ่งสี่ครั้งเลย เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดนะครับได้เจ็ดออกแปดเก้านะครับ เป็นร้อยยี่สิบห้าวันนี้นะที่ถูกมา มาบนร้อยยี่สิบหกนะครับ ถัดมานะครับสูตรที่สี่ สูตรที่สี่ก็เดินมาพอๆกันนะครับใช้หลักพันหนึ่งครั้งหลักหน่วยสองครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวสองครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งสามครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งสามครั้งหลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยท้ายที่หนึ่งสี่ครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งเก้าครั้งที่แปดกับแปดได้หกหกกับสองได้แปดแปดกับสองได้ศูนย์หกกับหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดกับหกได้สามสามกับสี่ได้เจ็ดเจ็ดกับเก้าได้หกนะครับ จากนั้นบวกหนึ่งมาห้าหกครั้งนะครับ บวกหนึ่งห้าครั้ง บวกสองแล้วก็บวกหนึ่งสองครั้งได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามสี่ห้าได้เจ็ดแต้มนะครับ แปดเก้างวดที่ผ่านมาก็ได้ตามสามแต้มนะ ร้อยยี่สิบหก ถัดมาสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้า สูตรที่ห้าใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันสองครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวสองครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองสามครั้งหลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ครั้งที่หนึ่งกับหกได้เจ็ดเจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดหกได้สามสามกับสี่ได้เจ็ดเจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสองได้แปดแปดกับสี่ได้สองนะครับ ตัวแรกบวกสองจากนั้นบวกหนึ่งนะครับได้สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ส่วนหนึ่งนะครับแต้มเจ็ดนะครับได้แต้มเจ็ดออกแปดเก้านะ ครับงวดที่ผ่านมานะครับนี่เลยนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้แต้มสาม โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันเลย นี่นะครับ เรามาบวกกันเลยนะ แต้มรวมสองตัวล่างเดี๋ยวมาดูตัวชนกันเลยเลยชนเลยอะไรนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ ตัวตัวนี้อยู่นี่ก่อน ก็คือ นี่คือวันที่แล้วนะ วันที่ผ่านมาเนี่ย อ่าอันนี้แต้มสามนะ โอเคดังนั้นสูตรเดินต่อนะ ก็คือแต้มหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่แต้มสาม แต้มสามนะ สองสี่หกแปดเก้าโอเค เรามาดูกันเลย อันนี้ก็คือแปดตัวนะจะได้ไม่เขว ก็คือเก้าตัว อ่าบวกกันเลยจ้ะ สี่กับแปดได้สองสองกับสองได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสองได้แปดแปดกับศูนย์ได้แปดแปดกับสี่ได้สอง สองกับสองได้สี่สี่กับเจ็ดได้หนึ่งหนึ่งกับแปดได้เก้าเก้ากับเก้าได้แปดนะครับได้แปดอีกรอบนะ สี่กับแปดได้สองสองกับสองได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสองได้แปดแปดกับศูนย์ได้แปดแปดกับสี่ได้สองสองกับสองได้สี่สี่กับเจ็ดได้หนึ่งหนึ่งกับแปดได้เก้าเก้าบวกเก้าได้แปดนะ แปดบวกสองได้ศูนย์นะครับ บวกหนึ่งได้หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ สองห้าหก อ่าหกตัวนะครับ ลงเลยแปดศูนย์หนึ่งสองสาม แปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะสูตรที่สองนะ หกกับสี่ได้ศูนย์ ห้ากับแปดได้สามสามกับหนึ่งได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสองได้แปด แปดกับสี่ได้สองสองกับสองได้สี่สี่กับศูนย์ได้สี่สี่กับหกได้ศูนย์นะ หกกับสี่ได้ศูนย์ห้าแปดได้สามสามกับหนึ่งได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสองได้แปดแปดกับสี่ได้สองสองกับสองได้สี่ได้ศูนย์นะครับ อ่าบวกหนึ่งสี่ครั้งนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่จากนั้นบวกสองหกบวกหนึ่งสองครั้งนะเจ็ด แปด สองสี่หกแปดนะครับศูนย์หนึ่ง สองสามสี่หกเจ็ดแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดต่อมาสูตรที่สามนะ ปรับสลับ สี่กับสองได้หกหกกับหกได้สองสองกับแปดได้ศูนย์สี่กับสองได้หกหกกับแปดได้สี่สี่กับเก้าได้สามได้สามนะครับ หกกับหกได้สองสองกับแปดได้ศูนย์สี่กับสองได้หกหกกับแปดได้สี่สี่กับเก้าได้สาม บวกสองเป็นแปด สี่ครั้งเก้า ศูนย์ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ต่อมาสูตรที่สี่ครับ หกกับสี่ได้ศูนย์ ศูนย์กับสองได้สอง สองกับสามได้ห้า ห้ากับห้าได้ศูนย์ หกกับเจ็ดได้สาม สามบวกเก้าได้สองนะครับ บวกหนึ่ง สอง สี่ ห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จากนั้นบวกสอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ต่อมาสูตรที่ห้า หกกับสองได้แปด แปดกับสองได้ศูนย์ หกกับสี่ได้ศูนย์ สี่กับสี่ได้แปด แปดกับหนึ่งได้เก้า เก้ากับหกได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้านะครับ เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ถูกนะ ทั้งสี่สูตรนะครับ ทั้งห้าสูตรนะ ชนกัน ได้เลขเด็ดเลขอะไร เริ่มจากแปดนะครับ <coughs> แปด สูตรนี้ไม่มีนะ ศูนย์ ศูนย์ สูตรที่ห้าไม่มีนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง มีครบนะ ห้าสูตร สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหนึ่ง ห้าไม่มีศูนย์นะหกหนึ่งสอง สามสี่ห้า ชนกันห้าตัวนะครับแต้มรวมสองตัวล่างสงสัยผมต้องเอาสูตรเสริมเข้ามาอีกแน่เลย หนึ่งสองสามสี่หก โอเค หนึ่งสองสามสี่หกอ่ะแต้มรวมสองตัวล่างนะครับ ก็คือชุดนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาสูตรเสริมลงมาให้นะครับ อ่า ใครมีสมาชิกที่มีเลขดับเนี่ยจะได้เปรียบหน่อยจะได้ตัดเลขดับ อ่าผมจะมีสูตรเสริมให้ อ่าสูตรนี้หลุดเดี๋ยวผมจะเอาสูตรเสริมเข้ามาให้ เสริมเข้ามาอีกนะครับเพื่อให้ได้เลขที่ตัดน้อยลงอาจจะเสริมอีก สองสาม สูตรนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวผมก็ จบเพียงแค่นี้นะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะลงเลขชุดพวกนี้นะสิบบนนะครับทั้งหมดเลยก็ทยอยลงไปทั้งหมดเลยครับ อ่า นะ โอเคนะครับสวัสดีครับ